โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ก็คือว่าตอนนี้นะคะ ม็อบไอ้นั้นนะ ได้ไม่ให้เข้าม็อบแมปแล้วนะ รู้สึกม็อบอะไรนะจำไม่ได้นะคะ มันบั๊กไม่ให้เข้าเลยนะ คือตรงที่เป็นนั่นนะหายเลย ไม่ให้เข้าอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะดูก่อน ไหนแล้วอ่ะ อันไหนแล้วจำไม่ได้นะคะ รู้สึกว่า นี่ เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้นะคะ เซิร์ฟนี้นะคะ มันก็คือว่าเนื่องจากมันบั๊กนะ ไม่ให้
เนี่ยก็เจอกันกับ part 2นะคะ
ไม่ให้กิฟนะ เข้าไปเล่นนะ จากนั้นมันก็หายไปเลยนะ เดี๋ยวให้ไปดูนะคะ ใน Minecraft นะ ของกิฟเอง อันนี้นานี้ นานี้นะ ไม่ใช่นานิว นานี้ไม่ใช่นานิว อุ้ย ก็คือมันรู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ เนื่องจากว่าไม่รู้ว่าโลกมันเยอะเกินไปหรือ ไม่รู้ว่าน่าจะตั้งโลกเยอะเกินไปหรืออะไรสักอย่าง ไม่รู้เครื่องมันบ้องมันบั๊ก หรือว่าโลกที่สร้างไว้นั้นนี่แบบน่าจะไม่ได้ลบม็อบไง เลยยังไงเดีย มันค้างไม่ให้เข้าเลยอะ ม็อบคาเนกินะคะ เดี๋ยวจะดูอีกรอบนะคะว่าจะได้ลงไหม เพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าม็อบมันบั๊กหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหม มันจะบั๊กแบบไม่ให้ดูเข้าไปแล้วอะ เดี๋ยวว่าพอถ่ายคลิปนี้เสร็จนะคะ ว่าจะรีวิวเกมต่อ รีวิวเกมต่อเสร็จก็น่าจะไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวหาโลกใหม่ให้เล่นแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะหาโลกแบบน่ารักน่ารักอันนี้แล้วกันนะ แท็กเจอร์ อ๋อ แท็กเจอร์ แท็ก ก็เดี๋ยวว่า ก็สำหรับคนที่แบบว่า เดี๋ยวกิฟนะจะหาโลกใหม่ให้เล่นอีกสักสองสามโลกนะ คือว่าเอาชีวิตรอดนะ ไม่แน่ใจว่าเครื่องมันไม่ให้เข้าไปหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูอีกรอบนึงนะคะ ก็นะ เจอกันนะ เดี๋ยวไปดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าตัวเกมนะคะ จะให้เราเข้าไหม จะดู อันนี้นะจะดูกิฟเดี๋ยวกิฟจะดูเกมนะลองดูกันว่าเกมมันจะให้เราเข้าไหมถ้าไม่ให้เข้าก็คือ จบนะคะต้องทำใหม่หมดเลย โปรเจกต์ Minecraft ก็ต้องยกเลิกไปสัก 2-3 อาทิตย์แล้วก็ถ่ายคลิปใหม่นะก็คือถ่ายคลิปเกมอื่นไปก่อนนะ ก็ขอประทานโทษนะคนที่อยากแบบชอบ Minecraft นะ ก็คือ ไม่รู้ทำไมอะเครื่องมันอยู่ดีๆเครื่องมันก็บั๊กไง คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิดีโอเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่วิดีโอถ่ายแล้วไม่ใช่ค่อยจะได้ลบเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ได้ใส่ใจหรอกใส่ใจแต่แบบเรื่องอย่างอื่นนะ ก็นะ เห็นไหมมันไม่เข้าแล้วอะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะลบ แป๊บนึงนั้นเดี๋ยวขอไปลบไอ้ เดี๋ยวให้ดูวิดีโอที่ ถ่ายนะถ่ายแล้วไม่ยอมลบเลยคือ บางวิดีโออะ คือเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่เนี่ย3คลิปอะตรงเนี้ย แล้ว3คลิปนี้แหละที่ยังไม่ได้ลงนะเนื่องจากว่าเหนื่อยมาก เฮ้ยนี่นะคือคลิปที่ยังไม่ได้ลบนะคือเยอะมาก อันนี้มันมีอันจะแบบประจานคนบ้างเมืองเยอะนู้ยิง อย่างนั้นนะเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็บางอันก็จะ กินพื้นที่นิดนึงนะก็ถือว่าจะลบแล้วนะ ก็จะลบแล้วนะโปรเจกต์คาเนกินะยังไม่แน่ใจว่า จะลบหรือเปล่านะแต่ โปรเจกต์คาเนกิก็ต้องดูต้องเล่นใหม่หมดเลยนะถ้า โลกมันไม่ให้เข้านะก็เลยต้อง เล่นเซิร์ฟคาเนกิใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะคะถ้าตัวเกมเข้าได้ ก็ว่าจะลบเซิร์ฟคาเนกิทั้งหมดนะ ก็คือ ยังไงดีล่ะ ก็คือตอนนี้นะคะเครื่อง เกม Minecraft นะคะโปรเจกต์คาเนกิมันไม่ให้เข้าอ่ะ ช่วยไม่ได้นะเดี๋ยวขอตัดคลิปลงเข้าเกมได้เลยแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคน สรุปว่าเกมมันไม่ให้เข้าตัวเซิร์ฟเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะดูอีกรอบนะ อ๋อลืมจริงด้วยถ้าไม่สามารถเข้าเกมได้นะคะ นั่น คลิปนะก็ต้องมาเล่นของตัวนี้นะคะ ก็คือไปเล่นโลกของคนอื่นไปก่อนนะคะ ก็ถือว่า นี่นะคะต้องไปเล่นที่ของคนอื่นนะคะ ต้องดูอีกรอบหนึ่งนะ โอเค คลิปมาเล่นเซิร์ฟของคนอื่นไปแล้วอะนะถ้าก็เดี๋ยวให้ดูโลกสักนิดนึงก็ได้นะ เดี๋ยวจะให้ดูโลกนิดนึง เนี่ยมันจะแบบอ้าย เกิดอะไรขึ้นน่ะอ้าย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นมันสั่นมากเลยเธอ อ้าวเฮ้ยคืออะไรเนี่ยฮะ เอ่ม ก็ อะไรเนี่ย ที่นี่ที่ไหนอะ เฮลโล วาย เฮน นี่อะไรอ่ะโอ้มีอันนี้ด้วยละเธอจ๋า โอ้ จะลองไปไหม ปึ๊บ โย มันเล่นยังไงอะ ขึ้นไปดีไหม เออขึ้นไปดีกว่า เออขึ้นไปเถอะ ไปขึ้นไม่เป็นน่ะ เออ โลกอะไรเนี่ยอุด ไอ้ คือไอ้ จิบเป็ก โอ้ยเจ็บ ได้หลอดเดียว เหลือหลอดเดียวไอ้จิบไปแล้วขึ้นไม่ได้ ไม่ได้ เซิร์ฟนี้นะจะเล่นให้ในเซิร์ฟต่อไปนะคะ ก็ถือว่าถ้า Minecraft เรานะคะไม่สามารถเข้าเซิร์ฟได้ก็ถือว่า ไม่สามารถเล่นได้นะคะก็จะรีวิวแต่ตรงนี้แหละ นะก็เท่านี้นะคะ เดี๋ยว ไปถ่ายคลิปที่2เลยแล้วกันนะคะเจอกันตรงนี้แหละ